สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ตัวระบบนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวระบบ นะครับ เป็นระบบจัดซื้อนะครับ จัดซื้ออุปกรณ์วัสดุครุภัณฑ์นะครับ ซื้อเล็กซื้อน้อยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการจัดซื้อนะครับ แล้วก็สามารถดูได้ว่าซื้อมาจากที่ไหน vendor อะไร ใครเบิกอะไรประมาณนี้ครับ ว่ากันไป เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าระบบใช้งานยังไงบ้างครับ เออ อีกอย่างหนึงก็คือสามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ด้วยนะครับ ก็เข้าที่ระบบเหมือนเดิมครับ แอดมิน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ครับ default มาใครอยากไปเปลี่ยน password ก็ค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง นะครับ พอเข้ามาสู่ระบบเนี่ย หน้าแรกในการ login authen เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลผู้ซื้อผู้ขายนะครับ หน้านี้เลย นะครับ สามารถพิมพ์ออกมาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับ เดี๋ยวเริ่มจากข้างบนลงข้างล่างดีกว่าครับ ตอนแรกเป็นผู้ใช้งาน เดี๋ยวโทเค็นไลน์เดี๋ยวให้สอนทีหลังนะครับ อ่ามาเป็นผู้ใช้งานก่อนนะ ผู้ใช้งานก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ปกติครับ นะครับก็กดลบเนี่ยออกไปครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลบให้หมดนะครับ ต่อมานะครับลองมาเพิ่มผู้ใช้งานดีกว่านะครับ ผู้ใช้งานลองดูบทบาทก็จะมีแค่ผู้ใช้งานกับผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลอาจจะเป็นแอดมิน ผู้ใช้งานอาจจะเป็นพนักงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับสมมติว่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะครับ แผนกจัดซื้อ ตำแหน่ง ผู้จัดการ ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ รหัสผ่านก็ศูนย์หนึ่ง เป็นผู้ใช้งานกดบันทึกเข้าไปนะครับ เขียนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองล็อกเอาท์ออกนะครับ แล้วลองเข้าพนักงานธรรมดานะครับศูนย์หนึ่ง พอเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบ ก็เป็นพนักงานครับ ก็สามารถ search หาค้นหาได้ พิมพ์ได้นะครับ แต่เพิ่มไม่ได้เหมือนแอดมินเท่านั้นเองนะครับ แต่สามารถเบิกซื้อได้เหมือนเป็น พนักงานทั่วไปนะครับ โอเค เดี๋ยวออกจากระบบก่อนนะครับ เข้าที่แอดมินใหม่ พอเข้าไปที่แอดมินนะครับ อ่า คราวนี้เราบอกผู้ใช้งานแล้ว คราวนี้มาดูหมวดหมู่ครับ ว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้าง เหมือนเดิมครับ ลบแก้ไขได้ นะครับ ลบแก้ไขได้ แต่ถ้าข้อมูลมันมีอยู่ในหมวดหมู่แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในหมวดหมู่แล้วนะครับ แต่ผมสร้างหมวดหมู่ใหม่แล้วกัน อาเช่นเป็นเครื่องมือช่างนะครับ นี่ครับ เครื่องมือช่าง ต่อมาเป็นประเภทครับ ก็เพิ่มประเภทมา ตรงประเภทเนี้ยเราก็สร้างขึ้นมาเองนะว่าเราจะเอาประเภทแบบไหนนะสมมติว่าผมเอาประเภทแบบเครื่องมือวัดแล้วกัน ก็เป็นประเภทเครื่องมือวัดนะ เหมือนเดิมนะถ้ามีข้อมูลอยู่ในประเภทแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปลบได้นะ ต่อมาครับมาเพิ่มรายชื่อผู้ขายนะครับรายชื่อผู้ขาย ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับลบแก้ไขได้นะกดเพิ่มผู้ขายนะครับ เช่นรหัส เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ บริษัท จำหน่าย จำหน่ายเครื่องมือจำกัด นะครับ บริษัทอันนี้กันกกกแล้วกันกกก หมวดหมู่ครับเครื่องมือช่างประเภทเครื่องมือวัดนะที่เราสร้างไปเมื่อกี้เบอร์ติดต่อนะครับ ถือว่าใส่เบอร์ติดต่อไปที่อยู่ของบริษัทครับ ใส่ตามนี้นะแล้วก็กดบันทึก แล้วก็เพิ่มรายการครับพอกดบันทึกปุ๊บนะเรากดเพิ่มรายการ รายการที่เราจะเพิ่มครับที่เราจะซื้อที่เราเพิ่มที่เราซื้อมาจากของร้านเนี้ย ก็เช่น เครื่องมือวัดไฟ ความแรงสูง เครื่องละสองหมื่น กดบันทึกเข้าไป เห็นไหม ส่วนเพิ่มอีกซื้ออะไรอีกเข้ามานะครับ เครื่องมือวัดไฟ ภายในบ้าน พันห้า นี่ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเพิ่มเสร็จแล้วนะก็กดบันทึก เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาตัวนี้เห็นไหม เราซื้ออะไรไปบ้างซื้อวัน เห็นไหมซื้ออะไรไปบ้างก็กดที่แก้ไข นะก็มาเพิ่มรายการต่อได้ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างจากบริษัทนี้นะก็กดเพิ่มเข้าได้เรื่อยๆ ต่อมามาเพิ่มรายชื่อผู้รับเหมานะรายชื่อผู้รับเหมา หรืออาจจะเป็นรายชื่อช่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดเพิ่มรายชื่อ อ่าเช่น A ศูนย์ ศูนย์ สอง อ่ะอ่า C แล้ว C ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อ่าเป็นบริษัท นี้แล้วกันนะครับเครื่องมือวัด ก็ศูนย์ แปด ห้า นะครับที่อยู่ก็ เปลี่ยนใหม่เป็นห้าห้าแล้วกัน กดบันทึกนะครับ ก็เพิ่มรายการไปนะครับ สมมติว่าเพิ่มรายการแบบเดิมเลยแล้วกันเครื่องวัดไฟความแรงสูงนะเป็นพันห้า กดบันทึกนะมีรายการเดียวกดเพิ่มกดบันทึกเลยมีรายการเดียว ก็จะโผล่ขึ้นมา ต่อมาเรามาค้นหารายชื่อผู้ขาย นะตรงนี้ปึ๊บ คราวนี้ก็จะมาเบิกถูกปะมาเบิก พอเราจัดซื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราเพิ่มข้อมูลจัดซื้อเข้าไปเรียบร้อยละ คราวนี้มีคนมาเบิก อ่ามีคนมาเบิก ก็กดเบิกเลยว่าจะเบิกอะไร เขียนมา สมมติว่าเบิกเครื่องมือวัดภายในบ้าน เนี่ยพันห้าเนี่ยก็กดเลือกรายการ ถ้าเป็นผู้รับเหมา ก็กดตรงนี้ โอเคไหม ก็จะได้รู้ว่าผู้รับเหมาคนเนี้ย นะได้เบิกเครื่องมืออะไรจากบริษัทเราไปบ้าง ก็กดเลือกจากตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูล ผู้ขายนะ ก็คือเอาไว้ปริ้นนะ ต่อไปก็เป็นข้อมูลรายชื่อผู้รับเหมานะตรงนี้ ก็ไว้ปริ้นข้อมูลนะไว้ปริ้นข้อมูล ต่อมามาที่ token Line นะ token Line ถามว่า token Line ทำยังไงก็คือเดี๋ยวจะสอนวิธีทำ token Line นะครับ ก็ให้เราไปที่ Google ก่อน search คำว่า Line Notify ครับ ตรงนี้ Line Notify ครับ search เข้ามา พอเรา search คำว่า Line Notify แล้วเนี่ยก็เข้าสู่ระบบ Line ของตัวเองนะครับ พอเข้าสู่สู่ระบบ Line ของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปตั้งกลุ่ม Line นะครับ ตั้งกลุ่ม Line ที่ Line ของตัวเอง อ่าผมได้ตั้งแล้วนะครับ ชื่อว่า Line แล้วก็ ขีดแล้วก็ช่างนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามจำชื่อกลุ่ม Line ไว้นะครับ คราวนี้เราก็เข้าที่ Line Notify ครับ ไปที่หน้าของฉัน นะครับ พอไปหน้าของฉันแล้วเนี่ยมาข้างล่างสุดครับคำว่าออกออกโทเค็น Line กดคำว่าออกโทเค็น Line ครับ แล้วก็ search ชื่อกลุ่มครับก็คือ Line ช่าง ที่เราสร้างไปเมื่อกี้ครับ เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้ว กดคลิกไปทีหนึ่งครับ ให้เป็นสีเขียว เสร็จแล้วนี้ก็เป็นบอทครับ ตั้งชื่อบอทชื่อว่า alert แล้วกัน ชื่อว่า alert แล้วกดคำว่าออกโทเค็น พอออกโทเค็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ คัดลอกนะ คัดลอก แล้วกดปิดไปเลยนะครับ คราวนี้ก็ไปที่เว็บของเรา เอา Line token ที่เราทำมาเมื่อกี้มาวางใส่ เรากดบันทึก โอเคป่ะก็จะขึ้น Line token แล้วเรียบร้อย ต่อมาครับมาที่ Line นี่ครับ Line กรุ๊ปที่เราทำเมื่อกี้ ให้เราเชิญครับ กดเชิญ พิมพ์คำว่า Line แล้วก็ขีดครับ ไม่ใช่ Line ไม่ใช่ขีด Line แล้วก็เว้นวรรค not n o t ครับ ก็จะขึ้น Line Notify ครับ กดคลิกติ๊กถูกแล้วกดเชิญ อ่า มันจะเข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราไปที่ ผู้รับเหมานะผู้รับเหมา ในผู้รับเหมาเนี่ย เนี่ยซื้อเครื่องมือแล้วคราวนี้ผู้รับเหมาจะมายืม ไม่ยืมนี่มาเบิกเลยมาขอเบิกเลยว่าต้องการเครื่องมือนี้ไปใช้งานนะขอเบิกเลยไม่ขอคืนนะขอเบิกไปเลยก็กดเลือกเครื่องมือนี้ไปนะครับ พอกดเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในที่รายงานที่ดำเนินการต่อหนึ่งรายการเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งรายการสมมติว่าเอาแค่อันเดียว นะก็กดดำเนินการต่อ ก็ยืนยันนะยืนยันเลยนะก็กดยืนยัน แล้วกดตกลง นะครับ มันก็จะมาพิมพ์ชื่อผู้รับเหมานะครับว่าผู้รับเหมาเนี่ยได้ เอาอะไรไปนะครับเห็นไหมก็ออกมาตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ออกมาได้นะพิมพ์ออกมาได้เลย เนี่ยพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ หรือว่าจะเป็น Excel ก็ได้นะก็ก็ export มาเป็น Excel อ่ะเดี๋ยว export ให้ดูแล้วกัน เห็นไหมครับก็จะเป็น Excel ขึ้นมาแบบนี้ ก็สามารถ search ได้นะ search จากข้างล่างได้ ก็จะค้นหานะ นะแบบนี้ก็ไปดูที่ Line นะ เห็นไหมที่ Line ก็จะขึ้นมาว่ามีการขอซื้อ นะ อันนี้ก็เป็นผู้รับเหมานะ ขอเบิก อะไรออกไปนะครับตอนกี่โมง พอมาดูชื่อผู้ขายบ้างอ่า สมมติว่าเลือก เครื่องมือความแรงสูงนะแล้วก็ เครื่องมือวัดภายในบ้านนะสองรายการ กด ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปที่หน้ารายงานขึ้นมานะครับ เห็นไหมก็จะขึ้นมาตรงนี้ มันก็ไปอยู่หน้าสองนะเพราะมันล้นหน้าไปอยู่หน้าสอง นะก็กด search ได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับก็จบไปแล้วครับเป็นระบบจัดซื้อนะจัดซื้อพอจัดซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ คนผู้รับเหมาหรือบริษัทนั้นมาเบิก สินค้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ